ป้าท่านไปบ้าน
พี่น้องบ่
เอื้อยแม่พี่น้องนั่นแหละ
อืมเพิ่นเพิ่นโทรมาถามว่ามื้อใดสิเมื่อบ่จักหั่น
ก็สิว่าเนาะแต่ว่าตอนนี้ ได้โทรกับเรากับ ลูกบันไดแบบหยัง แบบ
เป็นได
จะแบบว่าสิติด
อย่าลูกติด
นะ
อืม เนี่ย
นั่น
อย่าลูกติดเห็นลูกให้บัดเอาอีกแล้วน้องทองใสเนาะเออ
เออ
ใจดอก
หาเงินแน่ๆอยู่แล้วแต่ว่าแต่ติดปุ๊บเนี่ยมันสิทันใจเนาะว่ามันหายปุ๊บแล้ว หายปุ๊บเนี่ยมันก็ เมื่อวานมันหายน้ำเฮาแบบว่ากันเนาะ
เห็นลูกเห็นเห็นเห็นลูกให้พ่อก็สิให้นำเนาะบาดนี้เนาะเอ้ย
รู้สึกรู้สึก
โอ้ยยังถึงอยู่ดอกเจ้าบ่ได้เมื่อง่ายดอกเนาะอ่าเมื่อเราจะได้เมื่อปุบปับโลด
เออบ่ให้ติดอิหยังแน่บัดนี้ก็ นั่นนี่แหละ
อืม
นั่นว่าไม่ให้ติดมันว่าไผก็ว่าเออบ่อยากจับลูกเนี่ยก็เอาบ่ให้ติดเนาะแล้วจับไปก็บ่ก็บ่ให้ครับ
อืม อืม อ่ะโอเคพี่น้องเนาะอ่ะเปิดภาพขึ้นมาบัดที่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ทางด้านหน้าเฮือนซ่านของสาวจอยเด้อพี่น้องเด้อ ฮะก่อนอื่นเบิดขอกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเนาะ อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะบ่สิเป็นพ่อพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศนำเด้อเนาะ จึงได้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่า บ่าวเวียดบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเนาะ ฮะมื้อนี้ก็ถือว่ามาพบมาเจอกันช่วงบรรยากาศ ตอนค่อยค่ำลงแลงพี่น้องเนาะอ่ามาทางสาวจอย บาดที่นี่เนาะสาวจอยท้องใส แต่ว่าทางสาวจอยนี่จังไดพี่น้องเอ้ย อ่าไปแต่เช้าจนค่ำยังบ่มาเฮือนซ่านก็ล็อกโซ่ไว้เรียบร้อย พี่น้องเนาะอ่าก็ปกตินะพี่น้องเอ้ยเราขอ ปิดเครื่องว่าซั่นสักพักว่าซั่นเนาะอ่าขอเซาเมื่อย เซาแค้นสักก่อนว่าซั่นพี่น้องเนาะ อ้าย นะพี่น้องเอ้ยจังไดคือว่าแหละเนาะ อ่าเรื่องสาวจอยบ่าวพรก็ถือว่า ยังอยู่ในระหว่างพี่น้องเนาะอ่า ระหว่างเลยแหละพี่น้องเนาะอ่าการไกล่เกลี่ยว่าสิเฮ็ดแนวใดต่อพี่น้องเอ้ย จบบ่หรือว่าแนวใดเนาะ อ่าแต่ว่าตอนนี้ถือว่าอยู่ นำเจ้าหน้าที่เพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย เออ แต่ว่าทองใสนี่ก็ยังอยู่ในบ้านในเฮือนคือเก่าพี่น้องเนาะ ยังบ่ทันได้กลับพี่น้องเอ้ย พุ่นแหละรอบเราสิกลับรอบหมากอ่าหุงเราใหญ่หมากหุงเราสุกเลยถือเมื่อต้นอ่า พ่อแม่ทั้งนั้นเนาะอ้ายลมวึ่นวึ่นแน่อันนี้เป็นตาเด็กนอนคักๆแน่โดยสบายดีสบายดี เอ้ยลมคักแท้ทองใส
นะ
อืม ลมไม่ไหวอยู่เนาะนอนจักบาทนี่บะ
เออ
อ่าสอดแจ้งสอดคำปองนี่เนาะ
มันแจ้งเกิดโปรแกรม
เออคำจนแจ้งเลยนี่
เนี่ย เออ
เอออย่างนี้บ่ได้ไปหน้าบ่มื้อนี้บ่ได้ไปจอบเบ็ดบ่
แต่สิออกนะมัน
เออยังเหี่ยวไปจอบเบ็ดอยู่
โดย
เบ็ดป่าเนาะใส่ไว้แต่เช้าพุ่น
ทราบแล้วย่ามันเสียเด็ดป่า
อืม
เอาเช้าใส่
เอายังเอาเอาเหยื่อยังใส่
เพิ่มไปอีก ตึก
เอาเขียดแตกบ่
ใส่ว่านะใส่นั่นนะใส่ใส่ขี้เดือน
เออขี่กระเดือน
เดือนมันร้อนบัด ถึกใช้ตั้งจริงๆนะ
เออ เจ้าต้องเงินยามดูดูได้ขี่กระเดือน
มาใส่แค่แตกนะตอนเช้าเสียรถเบิ่งนี่ที่แอคกับเสียตัวหนึ่งน่ะใส่ไปเบิ่งถึกเสื้อ
โอ้ท่านได้ไปหาเขียดแตกแล้วสบายนี่เนาะ
เนอะและยังแตกมันเนี่ยใส่ตามให้หน้า
อื
ตอนนั้นใส่ได้หัวอยู่ใส่ฮะ
ม เออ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  ป่าน้ำหวนบ่มีบ่จักแขมจังบ่ถึก
มีนะมันกับปูมันคืออะไรเนี่ยนะมันแบบกินเดือนใส่เดือน
อืม
โอ้ยเราใส่เดือนเที่ยวให้หน้ากับบุบุร้อนไล่กันนี่ไงปูมันลาย
ใส่เดือนเนาะ อืม ก็ปูกินดิ
เนอะนี่
เออเนาะ อยากออกไปหาใช้เบ็ดใช้ก้างเอาแล้วนี่เนาะหาอยู่หากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเอ่อไม่เท่าไม่ตู้เนาะ
นี่ว่านั่งตึกเบ็ดแถวหวย
อืมดมผู้สาวไปน้ำเนาะเขาท่าเอ้ยดองใส่เอ้ย
ตึกเบ็ดเนี่ยปลาขาวปีงมามา
เออโธ่ต่ำหุ่งก็คักเนาะมักหุ่งก็มีแล้วนะ
พอก่อนแหละสิได้บ่เนาะ
ไว้ได้มันต้องได้เนาะขั้นไปหามันต้องได้
ได้แต่ได้อยู่แต่ว่า ใจร้ายบ่ร้ายก็พูดแต่เนี่ย
เออบ่ได้ตัวหนึ่งก็สองตัวละไป
เนาะ
อ่าแต่ว่ามันต้องได้แหละ
เขาบางคนเขาตึกก็ได้ไปคล้องไม่ได้ปั่นื
อ ม
ขนาดใช้เบ็ดเบ็ดกบเลยนะใช้กบแล้วเราเอาเดือนเป็นเดือนไปไหน จะยิบดูจะขึ้นมาได้สี่ตัวซื้อตัวนั้น
บ่
นั่นแหละ
โอ
ว่าอยาก้ไปตึกเบิ่งแหละย้อนว่าเอาไปใส่ในเดือนใส่ในถือเสื้อ
อื
ปลาดุกหรือปลาขาวเนี่ย
ม เออจึงเอาเบ็ดเอาเบ็ดคิดเอาคิดปอกลงไป
เนาะ อันนี้ มาในคันเบ็ดเนี่ยนี่แหละ
ไหนหามาเบิ่งดูหาเบ็ดนะเป็นตะมานอยู่บ่
มาไงนะไม่การใส่หน่อย
คือบ่หาหมักน้อย
เอา มีใส่กบเนี่ย
อืมเอาหมักน้อยเฮ็ดเบ็ดคิดนะโอ้ยคักบ่ได้ แต่บ่อนใดห้องใดปลาหลายๆเป็นจังซี่เนาะ
เนี่ย เนี่ย ไปกบแล้วสิลองย้อนเบิ่งเนาะย้อนเบิ่งซื่อนะยาม
ถูกเฉยบ่
ถือเสื้อนะมันเอาดึงขึ้นเร็วหน่อย
อืม
เสือมันจอดตึกๆก็ดึงขึ้นเลยนะเสือมันดึงกันนะ
อืม อืมอืมอืม
เป็นไหนสี่เด็กเด็กปลาดุกสองเด็กปลาสามเสือ
เอ
ปลาขาวตัวแม่แล้วสองสองนิ้วเนี่ยปลาดุกตัวน้อยปลาดุกอ่ะนะ
อ อืม โอ้ยเนาะคักแล้วเนาะ
นะย้อนว่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดชิดตันเดียวนี่
ปีโอ้ย <laughs> เฮ็ดเบ็ดคิดเอามันจังไปไกลแด่เฮาแน่ใส่ยาวๆคัน
มันก็สิ
ยาว
มันก็สิได้กว่านี่ตัวนี้เนี่ยนะ
ๆว้ายมันคักได้ตัวน่ะ
มีเบ็ดทองคักนะ ถ้าบ้านแล้วว่ากับบ้านตึกแถวเซ่หลายหลายหลายปลาใหญ่นี่ปลาปลาปากนะฮะนะ
เออ ปลาปาก
ได้
ปลาปากปลาอันนั่นแหละเนาะปลากดแล้วเนาะ
ปลาปลากุ้มปลากดสิโคซื้อถูกแล้ว
บ่สู้ถึกบ่
เนาะแต่ว่า
มันต้องเหยื่อมันต่างหากได้
เนาะ ปลาปากแล้วก็ปลาเนี่ยส่วนหลายถือปลาขาวปลาเนี่ยมัน
ปลาสูตรเด้ปลาสูตรเด้โอ
ไฟไปเอาสูตรเออปลาสูตรเลยส่วนหลายเนี่ยพวกนี้
้
มากินแมงปอแมงปอเนี่ย
แมงปอมันเป็นได้แมงปอ
มันได้น้ำเนี่ยน้ำสินะแมงปอเด้แบบบินตามมันตามสินะ
บินตามซิ
ไปปุ่มโน่นไปนะ
เออมันจะคืออัน อ่าตัวมันจะช่วยอย่างไหนนะมัน
ถูกข้าวบินบินนะ
อืม
ตัวมันขึ้นเด็กๆตัวในน้ำนะ
เออแมงปอ
เดี๋ยวแมงปอวันทางวันอื่น
อืม
มุดเนี่ยจนตาจนตาโปตาแดงนะมุดน้ำเลิกเนาะมุดตัวกันในหู
เออ
อยู่น้ำในผืนน้ำด้วย
หมดจกเอาแมงนั่นนะ เออ
มุดเอาหัวตกพื้นน้ำนู่นอยู่ในผืนน้ำเนี่ยเป็นหูเป็นหูร้ายเนาะถือเป็นสวงร้ายกัน
เออ เดี๋ยวมาคิดเบ็ดบัดนี่
สิบเบ็ด
เออปลากินดีขนาด
โอ้ย บางคนดวงดีมา ถือปลาใหญ่จนมันเบ็ดหักก็มี <laughs> ดีบ้านนะ
อยู่บ้านได้ โอ
ปลาถือป้ลาปลาในค่ำเด้มันตัวใหญ่เนาะ
อืม
เบ็ดหัก
เมื่อนี่ถ้าเกิดว่าเมื่อนี่แม่นบ่ได้เฮ็ดหยังนะพังว่ายันสิลงแต่เซนะเบิ่งเนาะ
อ๋อกะมีลงมีส่วนส่วนนั้นนี่ก็ไปสิลงแหน่ลงแหน่สิกะ
อื ม
เบิ่งเขาเขาได้เออก็ลง
อ่า
เบ็ดเบ็ดเนาะสิเบ็ดเนาะเอามามาก่อนนั้นจึงถือเป็นหางเอา
อืม
เอาหางเอามันใส่ใบไม้ มันกินใบไม้ได้ใบนะ
โอ้ เออ
เป็นหางหางเมียนหางเมียนหางเมียนแล้วมันกินมันดึงปึ๊บมันก็
ดีดตึบเลย
ดีตึบแล้ว
เออเฮ็ดได้เบ็ดน่ะ
เป็นหาง
เบ็ดห่าง
อืมนี่สิ
ช่างว่าเทบาดนี่เบ็ดห่างก็มี
มันมี
เออ ห่างไว้อาบน้ำเลยนี่
หางเมียนแล้ว
เออ
พามาจังไพ่ทันทีแล้วก็ไม่กายนะหางไปแล้วมันก็จะไม่
มันหนีบบ่ได้มันสิหนีบบ่ได้ใด
จะดึง มันดึงมันถือมาเวทนะไม่เวทนั่นเนี่ย
เออ
มันถือง่ายแต่มันมันดึงปุ๊บมันเดียวกัน
คิดปรับเลย
ปั๊บแล้ว
เออ โอ้ยเพราะฉะนั้นก็คักแล้วซะเนาะ
ก็ดินในน้ำได้แล้วนั่นดินที่น้ำได้มันนี่เป็นหางตัวใหญ่ก็ถือมันนี่
เออ
หาง
อ่าๆบ่นเบ็ดเพียกบ่เฮ็ดเบ็ดเพียกหอยปลาไว้มันบ่อยากหมานบ่
บอกแบบไปเพียกับใส่ตั้มเพียกันเนี่ยเป็นหางกับใส่หางหางคือแบบคือหางนุกนู่นเนี่ย
อืม โอ้ช่างเว้าแท้บาดนี่
เอาแท่นั้นไฟแท่นั้นแถวเชนะคือทุกคนเนาะ
เออ ถึกดีดีทองใส
ถึกดี
เออโธ่
มันกินแบบเสียว่าใส่เนื้อแล้วใบหญ้าแล้วมันกินนะ
เอาไปหญ้านี่
มากิน ใบหญ้าไปใบหญ้าไปแบบนี้ได้ใบหญ้าไปดึงเนี่ยเนี่ยใบอ่อนใบอ่อนใส่ใบใส่เบ็ดใบอ่อนนะ แต่การไปพุ่มมันนี่
ปลาปลามันสวมมันใบหญ้าหั่น
เอากันเอากับพวกมันนี่แหละใบหญ้าแล้ว บัดนี้เขาก็เอาเอาพุ่มหนึ่งอ่ะพุ่มนี่มันได้ไหมเนี่ยมันกินแต่นั้นจนเบิดแล้วมันืจะเตะตัวตัวตัวในเบ็ดน่ะมันเนี่ย
อืม อ ม อืมเกิดถึกดีเนาะโอ้
เนี่ย ถ้าไปท่านก็ลดถึงโตกันเนาะ
อืม ก็แหละเบ็ดเล่นเบ็ดห่างเบ็ดนี่ก็มีอู้จักก็เว้าอำแหละข่อย เบ็ดห่างเบ็ดคิดจริงเพราะว่าอันนี้เบ็ดห่างไอ้ที่เนาะจังสิเป็นอะไร
หางเมีย ทางเมียปุ๊บแต่มันมันก็ถือตัวมีหมากเป็ดกับบ่เลื่อนแล้ว
อืม
อ่าพับพับหน่อยว่ามันพิมพ์สวบประเดี๋ยวปุ๊บแล้วอะไรกัน
แบบเรียบร้อยแล้วเนาะเออ
เออ
ฮะ เสียงนกบ่อ่านกเสียงนกปิวดิ
มันจะแทน
ลูกไม่ได้ต้องใช้ไอ้นี่
ไม่ใช่เนาะ
ลูกมันจิกจักจิกจักจิกจักเลย
นั่นแหละ
แม่มันเนาะโอ้ย คือจิกจอกจิกจอกแท้ สายไว้โทรมาสนั่นหวั่นไหวกี่นี่
ทั้งป้าทั้งอะไรบ้าน
พี่น้องบ่
เอื้อแม่พี่น้องนั่นแหละ
อืมเพิ่นเพิ่นโทรมาถามว่ามื้อใดสิเมื่อบ่จักหั่น
ก็สิว่าเนาะแต่ว่าตอนนี้บ่ได้โทรกลับเรา
อืม
นั่งนั่นอยู่คุยกันอยู่
อืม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  อืมอืม โทรมาถามไทยเบิ่งเนาะอืมมื้อใดสิกลับบ้านกลับซองพี่น้องเอ้ย อ่าบ่ติแหละ แต่ว่าเมื่อก็ ตัดสินใจเบิ่งทองสายบัดนี้ อ่าคิดเบิ่งคักๆได้เนาะอ่าก่อนสิเมื่อสิมาลูกนี่ปะนำแม่เฒ่าบ่
อ้าวจะได้เขาเราบ่ให้แล้วทั้งเขาทั้งแม่ก็บ่ให้ทั้งพ่อแม่ก็บ่ให้ก็เขาเลี้ยง
อืม เมีย
แต่ก็
ทางน้ำผลก็บ่ให้
บ่ให้เออบ่ได้บ่ให้เนาะบ่ตอนนี้แล้วโทรมาก็เออบ่ให้ได้น้อยน้อยเนี่ยเออบ่ให้ก็ อ้าว
อืมแต่แต่ว่าทั้งแต่ว่าทั้งแม่เฒ่าก็บ่ให้เอาเมื่อคือกัน
บ่ให้ บ่อยากสิ อืม
อืม
ก็ไม่เสียเบียสิพื้นสิเที่ยงเนาะก็เออบ่ให้ว้าวอย่างเงี้ย
อืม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 ยันว่าเนาะข่อยก็ลูกข่อยเจ้าก็ลูกเจ้าข่อยก็อยากได้คือกันว่าซั่น
อันนี้ก็บ่อยากเถียงกันน่ะก็อยากเถียงกันนั่นแหละแบบว่าปัจจัยไปโลดนะไปเลยกัน
อืม อืมอืมอืมคันว่าลูก
ให้ก็เอาบ่ให้ก็เอา
คันว่าผู้นี่
ใจก็อยากได้
คันว่าผู้นี้ชอบเลี้ยงก็ย่าเนาะเฮาก็เนาะอืม
นะ แต่ว่ามามีโอกาสมาเมือง
อืมอืมอืม อ้ายเนาะ ผู้นั้นบ่จักหยังแล้วว่าพ่อกับแม่ปะกันนี่สมวยอยู่แล้ว
ให้
ลูกเจ้านั่นแหละ
เนี่ยกันแล้วกันตอนแล้วลูกก็มันแบบว่า ตั้งใจลูกขนาดนั้นว่าตอนใหญ่จะมาว่าสินะ
อืม บัดใหญ่ลูกอยากเมื่ออยู่นำก็เมื่อเนาะ
น้อยเดี๋ยวอยู่ที่ใจลูกตัวนี้
อืม อืม
แล้วสิมาเปิดจะสรุปว่าพอว่าจะก็ สิจะสิว่าเนาะ แต่ว่าสิว่าได้เนาะกันเนาะเนี่ย
อืม
เออ
แต่บัดลูกใหญ่ขึ้นมาแล้วโอ้ยพ่อมึงหนีว่าซั่นน่ะบ่อยู่นำมึงว่าซั่นเนาะอ่าอ่าแล้วทองใส
อืม ว่าว่าดีอะไร
อืม
ไอ้ผู้ที่รังแล้วว่า
เออเพิ่นน่ะสิหาเบิ่งอยู่ดอกในคลิปเนาะว่าพ่อแม่นี่เคยถูกสัมภาษณ์เคย นู่นนี่นั่นเพิ่นก็สิจักอยู่ดอก
อืม
อืม
มันอยู่ในโคมนี่แหละมันก็เออหูเบิดแล้วก็บ่ใช่ดอก
แม่น คันบ่ลบบ่นี่แม่นอยู่นี่แหละบ่ไปใช้ดอกคลิปก็
อืม
เอ้ย ได้ ถือว่ารถล่างนี่แม่นเอาเมื่อเนาะ
เนาะ
มีแต่ว่า ปะลูกไว้นะไม่เท่า ทางทองใสนี่รถนี่แม่นเป็นกรรมสิทธิ์ของทองใสแล้วพี่น้องเลย แต่ว่าสิขี่ขึ้นเมื่อเลยบ่หรือว่าสิใช้รถสายทางบาด
ยังบ่ฮู้ว่าจังได๋ กัน
อืม เดี๋ยวในใดดีเนาะอืม เดี๋ยวนะ
แต่มันวุ่นแล้วไปหาหาส่งที่ไปไปกัน
อืมฉันบางทีก็อาจจะแม่บุญไปส่ง
เนาะ
อ่าถ้าเกิดเราเพิ่นบ่ไปส่งแม่นสายทางเนาะ บ่สายทางแม่น บิดมือเองเลยนะพี่น้องเอ้ยบิดมือเองคืออยู่บ่ได้ดอกเครื่องของเนาะเออโน่นนี่นั่นแน่พี่น้องเอ้ย
เนาะ
อ่าคันสิเมื่อก็จงไว้ได้จักชุดจักใดเพราะอ่าไว้ให้ มะขามข้อเดียวแยง <laughs> อย่าลืมเอาเพชรผู้อยู่ข้างนี้ไว้นำเด้อเจ้ากะ อ่าจะอยากโทรหาลูกผัดห่วยยากนี่สิโทรหาเพิ่นเนาะว่าซั่น เอาไว้เลยเบอร์ป้าเบอร์ลุงทางนี้เนาะ เออเมื่อห่วยอยากโทรหาลูกเด้ว่าซั่น
อ่า
ยากอีกได้ อืม ถือว่า ทองใสนี่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเวียกเพิ่นนี่คุยแล้วเรียบร้อยแล้วเบิดทุกอย่าง
เนาะ มันเสร็จแล้วมัน
อืมเม็ดเช็ดจบเม็ดเช็ด
เนาะ
อ่าพูนฮะสิมาละพูนอ่าต้องพากันไล่นกวะ
มาเต็มร้อยแล้ว
เอ
เครื่องปลาส่งส่งมันใส่เนาะ
อ ส่งก็บ่ใช่
อืมมันล้นอยู่
อืม เพื่อหาใจให้ลูกนะ อืม
พอยางนี่ก็
ฮึบฮึบอืมลงน้ำแล้วปู้
พอยาง นั่นนี่บ่อยากยุ่งกับลูกมันได้แบบบ่อยาก แบบ
เป็นไง
อย่าแบบว่าสิติด
เนี่ยลูกติด
นะ
อืม เนี่ย
นั่น
เนี่ยลูกติดเห็นลูกให้บัดเอาเรื่องนอนทองใส่เนาะเออ
เนาะ
ใจเนาะ
หาเงินแน่ๆอยู่แล้วแต่ว่าจนติดปุ๊บเนี่ยมันสิทำใจเนาะว่ามันหายปุ๊บแล้ว หายปุ๊บเนี่ยมันก็ เมื่อวานมันหายน้ำเฮาแบบว่ากันเนาะดูซื่อ
เห็นลูกเห็นเห็นเห็นลูกให้พ่อก็สิให้น้ำเนาะบาดนี้เนาะเอ้ย โอ้ยยังถึงอยู่ดอกเจ้าบ่ได้เมื่อง่ายดอกเนาะอ่าเมื่อเราจะได้เมื่อปุบปับโลด
บ่อยากให้ติดอิหยังแน่บัดนี้ก็ นั่นนี่แหละ
อืม
นั่นว่าไม่ให้ติดมันยังว่าไผก็ว่าเออบ่อยากจับลูกเนี่ยก็เอาบ่อยากให้ติดเนาะแล้วจับไปก็บ่ก็บ่ให้ครับ
อืม อืม
ไม่ให้ติดดีกว่าเนาะ
อืม เนี่ยหลายหลายคนก็เข้าใจว่าเอ่อที่เข้าใจว่าเออสร้างลูกบ่นู่นนี่นั่นบ่นะเนาะอ่าคือ
เออ
เหตุผลของน้องชายว่าบ่อยากจับยันลูกติดนะเห็นลูกติดบัดสิเมื่อลูกสิให้นำ
เออ
อืม อืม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  ลูกให้น้ำก็สิให้น้ำลูกเด้อบัดที่นี่
มันสิไปยากนะมัน <laughs> มีคนมาเนาะน้ำล้างอีกนี่ไปเปิดว่าเออบ่ให้ยังใช่เนาะ
อื ม อืม อืมแนวมันแหละ บ่ใช่สิไปแล้วให้แว่งแว่งอยู่ให้
แม่น มา
จ้องพออยู่โอ้ย
จองนั่นแม่นเนาะไปไปไปบ่ลงเดี๋ยวนี้
สิบ่ได้เมื่อแล้วบัด เออ ใจบ่แข็งพอไปบ่ได้แล้วบัดนี่เออใหญ่น้ำลูกพร้อมแล้วบัดทีนี้
ใจเฮายังอ่ะอ่อนอยู่ ใจแบบเรื่องเรื่องใจเรื่องหางมันก็เออนี่แหละ
มาคักกันได้ลูกเต้าเนาะไผสิบ่เพลง
เนาะทางเต้า
อืม ว่าจังใดก็จะเถอะเนาะพี่น้องเอ้ย
เรื่องเฮ็ดคือว่าไปนั่นไปคิดได้แต่คนเขาจะเฮ็ดอ่า
อืม
ไปเฮ็ดเฮ็ดได้ก็ดอก
อืม
แต่เฮ็ดนั่นนั่นว่าคิดได้เบิดทุกคนนั่นน่ะ
อืมแม่นแหละ
อืม นี่ว่าอยากไปจากนี้ไปเฮ็ดได้เบิดทุกคนแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าใจสิเฮ็ดได้อยากเฮ็ดหรือบ่อะไรกัน
อืม เฮ้ยพี่น้องเอ้ย เหตุผลของน้องชายเนาะ <laughs> เข้าใจนำกันพี่น้องเอ้ยเราย่านลูกเราติดและลูกสิให้บัดสิเมื่อบัดติดพ่อบัดทั้งนี้ก็บ่ให้เมื่อนำบัดนี้เอ้า ยังสิยากตื่มเนาะท้องใสเนาะ
เนาะมันสิยังมันสิว่า
อืม
ลูกคนหนึงว่ามันเห็นหายไปเสียมันก็ แบบแขนนะสภาพในใจเนี่ยนะมัน
อืม
แล้วกัน
คิดมามันเศร้าใจแล้วเนาะ
เนาะ
เอ้ย นั่นแหละเฮ็ดจั่งใดซะ ถือว่าวิตเวรวิตกรรมต่อกันบัดที่นี่ทั้งลูกทั้งเมียก็ได้เนาะ เออเอา ได้จักคำชีว่าแหละอันนี้ก็ได้
เออทางเขาก็บ่ให้เนาะก็บ่ก็ใช่แล้ว
อืม เพิ่นก็บ่ให้แหล้วมาได้มาอยู่นำเพิ่นเนาะเจ้าก็เว้า
อืม
เออคันว่าเจ้าเมื่อได้อยู่พุ่นนี่ก็พ่อแม่เจ้าก็บ่ให้เอามาให้เด้คันคือเจ้าปะกันก็เออก็ได้อยู่นำเจ้าพุ่นแหละ
อืม
เอออันนี้มาอยู่นำเพิ่น
อยู่ที่ว่าอยู่อยู่ที่ว่าใจทางเขาที่ให้เราแทนแล้ว
อืม นี่คือมาอยู่นำเพิ่นเพิ่นเห็นตั้งแต่ยังแดงๆพุ่นยังน้อยๆพู้นอยู่นำเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้แล้ว
ว่า อืม นั่นก็เมื่อกันได้นะ
อืม
ทางบ้านนั่นก็เมื่อไปกันตอนตอนนั้นก็ ไปเกี่ยวข้าวนาแซงตอนนี้
อืม ทั้งนั้นก็อยากได้คือกันเนาะหลานน้อยเนาะ
อยากได้อยู่แต่อยากได้อยู่แล้วก็แต่ว่าเราบ่ให้เออบ่ให้แล้วก็แล้วก็จะฮู้จักอยู่บ่ให้ก็แม่แล้วก็ว่า
เออ
เราเลี้ยงมาเนาะแล้วก็เว้าอยู่ทางทางแม่ทางบ้านก็เราเข้าใจอยู่นั่นน่ะ
เออ อืม ปกติเนาะทั้งนี้ก็อยากได้หลานทั้งนี้ก็เลี้ยงแต่ยังน้อยพุ่นว่าซั่นข่อยบ่ให้เอาเมื่อแล้ว
อืม อ่า เราเข้าใจอยู่ทางบ้านนั่นเราว่าเออแม่นแน่เนาะไปเอามาแล้วก็เฒ่าซั่นเราเชื่อซื้อกันว่าปานแล้วเนาะทางบ้านก็
เออ อืม อืม ไปอย่างนั้นแหละว่าซั่น <laughs> เออ
น่าจะเข้าใจเนาะยังมียังมี ยังมีว่าหนา ทุกทุกสัตว์แต่เป็นทางตู้ทางตู้นั่นเนาะว่าเนี่ย
อืม
เออฮานว่าไปใส่ทุนเฮ็ดก็เจ้า
อืม เว้าหลายเนาะท้องใจเนาะเว้าไปเว้ามาไงสิให้ซะดอกเนาะเศร้ามังหัวใจซะเหลือเกิน
เนาะ แล้วเนี่ยจะเศร้าแล้วเนี่ย ก็มันว่ามัน้
<laughs> โอ ยเนาะ
เจ็บใจเฮาก็ว่าไปแล้วบัดนี้
อืมโอ้นี่มันม่วนพุ่นมื้อแลงสิไปเล่นผู้สาวทางใดวะสิ
มันเลยเนาะ
มื้อแลงนี่กบสิถึกเบ็ดอยู่บ่วะสิเนาะ
เออป้าเวทบอลเนี่ยให้อย่างนั้นแหละ
เออ <laughs>
หาซาเรื่องเดี๋ยวว่า
คือว่าแล้วจ้อย
เดี๋ยวว่าซาเดี๋ยวมาตอนแรกก็ได้แต่จากไป
อืม คือว่าแรกหน่อยก็ไปได้นี่เนาะออกทงออกทางได้นี่
คนนั้น
คนแห่งมักหาอยู่หากินครับ
ก็ย้อนได้ยังไม่ได้เรียนแล้วนะกิน
อืม
เรียนนะกินเนี่ยนกนกอยู่ใส่ไปเห็นเบิดมา
อืมแต่เขาห้ามเขาเฮียนบ่
เขาเฮียนแล้ว
อื
ภาษาน่ะไม่ใหญ่แท้ขึ้นได้เบิดตอนนั้น
ม เออตะกี้นะเดี๋ยวนี้ได้ขึ้นได้บ่เดี๋ยวนี้
ไว้ขาสั่น
ขาสั้น บ่แม่นสั้นขาบ่
ขาสั่น ไม่ก็ตะแบงซูมได้ขึ้นแป้งหางน้กนกเอียงง่ายหน่อยได้ยามฮักก็ยังขึ้นได้เขาเขาจะเขาว่าอีใต้ตกตกตกต้นไม้เขาว่านั่นนกยำนกแล้ว
โอ อืม ตะกี้ไหน
เหนื่อยสิบาปนกก็พอแล้ว
ไปบ่ได้ไปโรงเรียนก็ย้อนนะไปหาอยู่หากิน
เหนื่อย
โอ้ยเนาะ
สิบาปนกก็พนันนะว่าขึ้นใจ นกก็มามาเลี้ยง บ่ยังตายตายแม่
อืม
ตอนนั้นหน่อยก็มาแล้ว
เออ
มาเอาคืนมามาทำใจได้ก็บ่นกก็บ่บ่อยากเลี้ยงวันนี้มาคืนเรียบอ๋อมันลาย
อืม มีเลี้ยงนกเดี๋ยวนี้ เฮ็ดบาปมาหลายเลย
มา
เออแล้วว่าตกได้บ่ครับเฮ้ยนั่งโกเก้โกเกอะไรได้ โอ้ยเนาะ เออเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งคันเบ็ดท้องใสก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาเศร้า เออ
อันนี้บ่
เหนื่อย
ตีบ่อย่าไปได้ เฮ้ยนี่น้องก่อนผมสะพอนแท้นี่ มีหมากบ่
ยังใส่มาครับ
เดี๋ยวหาเฮ็ดแล้วนี่
น้อย
อืม ที่เบ็ดเหมือนก็บักหลายนึง
เอาใส่เป็นป่าน้ำเลี้ยง
เอ่
นี่ตัวมันร้อนใช่แล้วนี่
อยังจะก้านนี่ อันนี้คันเบ็ดแล้วนะบ่ครับ วิธีมัดน่ะบ่ได้คือกันกับช่อได้เรามัดเบ็ดนี่นะ ตัวผู้ของคนน่ะเพิ่นว่าว่าขอดสายมันทองใส แต่มันยามน่ะขอดสายมันขอดบ่นี่มันจังนั่นขาดเจ้าว่ามันบ่ลัง อาวุธหาอยู่หากินเพิ่น
ขาดว่าถึกถึกว่าเรียนหยงเลยนี่ขาดนั่งนี่
อืม ขาดแล้วบ่น่ะเอ
ขาดได้นี่
อ
มันถือเลย
อ๋อยาวแท้
น้ำพันแห้งมานี่
ยาวแท้สายเบ็ดกันนี่ เฮ็ดคักเฮ็ดแน่ดอเนาะ เอ้าเพิ่งใช้บัดนี้เป็นโทษแล้วบัดนี้ <laughs> เฮ้ย โอ้ยน้องก็เชิญที่มีมาก ตายตายตาย
ไม่มาก้อนเลยนะมัน
โอ้ยผูกไว้ข้างแน่นี่
คือมามานแท้ไปเลยนะ
เนาะ พูดหาสมก่อนเลย อ้าวชาวอาวุธเจ้านี่เอาเฮ้ย
มันงามก็ลายแถวมาแท้
โอ้ทุก
ฝนตกนะตะแรงเนี่ย
คุณตกจักนี่เนาะ
งานอยู่อ่ะ
ไปไปจะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเจ้ขอตัวล่ำลาก่อนท้องใส่ก็สิไปหาใส่เบ็ดใส่ก้างเอาแหละบัดนี้มันค่ำแล้ว หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหละเนาะ
เนอะ
อืมบ่ติได้พี่น้องเอ้ย ให้แกไม่เฒ่าอยู่ว่าโอ้ยอยู่เบิดมื้อว่าซั่นเบ็ดก็บ่ไปใช้ปลาก็บ่หามาปิ้ง
โอ้เดี๋ยว
ให้ลูกกินข้าวกับหยังว่าซั่น
เมื่อนั้นกบพอดี ใช้สิบแบบบ่เต็มของ <laughs> ว่าถ้าแต่จริงแต่น่ะใช้สิบก็บ่ได้บ้านบ้านมันต้องแห้งนะ
โอ้ อืม
แต่เพิ่นเจอเพิ่นใหม่ว่ามันไปจากหนาวดิว่ามันฮ้อนช้ำ
<laughs> เอ้ยเว้าคนมักหาอยู่หากินนี่ได้ก็ได้เบิดพี่น้องเนาะ
ใส่สิบนั่นนะตอนนั้น แต่ใส่สิบเนี่ยแต่แต่ไหนเนี่ย
อืมมื้อนี้บ่ใช่บ่เบ็ดกบมื้อนี้บ่ใช่บ่
แต่ก็คาจะนะ ฝนตกตลอดมัน
อืมหาใช้เบ็ดปลาก่อนเนาะเบิ่งมันแดดดีก่อนจักมื้อสองเนาะ เออปลาก็คันว่ามันบ่แดดก็มันก็บ่ได้ค่อยอยากกินเบ็ดปานใดนะบ่ค่อยอยากถึก ต้องแดดๆคักอืมไปใส่มันยังหมานพี่น้องเอ้ย
อืมใส่ไปทักใจนะใส่ไปสิว่าเนาะใส่จะเฮ็ดเองไงอย่างเนี้ย
คือฝนตกสิ อืม
เฮาแบบบ่ใส่มันก็คือว่าบ่บ่ม่วนนะที่เฮาก็เคยใส่นะ
อืม อาชีพหาปลาเนาะ
แต่ยัง
เออว่าแล้วก็เบิ่งเห็นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเอานมมาให้ทองใสพอได้ให้ลูกสาวเพิ่นก่อนเนาะ
อืม
อ่าตกค่ำแลงมาพอได้ ชงปอกๆหรือว่าอันบีบใส่ขวดพี่น้องเอ้ย อืม ถ้าทางสาวจอยนี่แล้วละพี่น้องเอ้ยเบิดมื้อละมื้อนี้ อ่าบ่มาขอปิดเครื่องว่าซั่นเนาะ อ่าขอปิดเครื่องซะก่อนพี่น้องเอ้ย เออ พี่น้องเนาะ ว่าเขาเจ้าป้องเป้งป้องเป้งมาแล้ว อ่า อ่ะเนาะทองใสเนาะ ก็ได้ให้ลูกสาว
เนาะใจเด้อ
อ่าอ่ะพี่น้องเอ้ย ก็ได้อันไว้ให้เพิ่นให้ลูกสาวเพิ่นเนาะ <laughs> โอ้ฝุ่นงัวเพิ่นสิเข้าหัวแล้วฮะเนาะเอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาเอาเจ้าขอตัวลำลาซะก่อนเนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อฮะท้ายนี้ลาก่อนพี่น้องสบายดีสบายดี